มีใครวิโอบ่
อืม
ใช่เลย
อืม
เห็นผักบ่
คักเลย
โอ้สวัสดีผมแม่พี่น้องเฮา
อืม
ตอนนี้มาดำนาอยู่บ้านคำน้อยมาดำนาของแม่เฒ่า แม่เฒ่าเอาหน้าให้ป้าลุงนี่ลุงผู้นั่งเป็นจักสิติงนี่ อืมเป็นปันนาให้ก็เริ่มเฮ็ดกระเบื้องสภาพก็เป็นอยู่แล้วนี่พาแล้วกับพาเมื่อ อยู่ในประมาณสิบกว่ามื้อเลย มันโมเมนเทียงมาเป็นกระท่อม
อืม
เอื้อยเอื้อยอ้ายก็มาหมดแล้วเนี่ย
ตูบน้อยเอ้ยก็มามันเนาะ
เออนี่เอื้อยอันนี้คนนี้เอื้อยคนนี้ เบิ่งเป็นกระท่อมส่วน ส่วนอ้ายลงดำหน้าอยู่พุ่น
อืม ไอ้ดอนลงดำนาพูนไอ้ดอน เด้รถไถเฮารถไถใหม่
เออ
นี่แหละรถไถชื่อใหม่
ใช้ผู้อันนั้นเงินบริจาคนะ
อืม จะให้นาเฮ้ย
หน้า ทางเครื่องเนี่ยสิบสามไห้ก็หน้าบุ้งอยู่ลุมแน่สาวเองละ
อืม
ตามพี่ตามคลองเฮาปั้นไห้ได้แต่สิบไห้แต่การนั่นก็สาวเอง
อืม
ไผสิไปไห้จน
ก็แนวมันแหล้วเนาะ
หมดหมดเออแนวมันเลยต้องเฮ็ดเอง
อืม
อ๋อ ไห้ดินแล้วพ่อ
อันนี้ก็แม่นเว้ย บ่แม่นเนาะ
อันนี้หน้าของเขาลุงตัวนี้เฉพาะทั้งเทิงแล้วแล้วทั้งเทิงเนี่ยแล้วแล้ว ยังแต่ทะบุ้งลุ่มบุ
ก็สิแล้วแล้วมื้อนี้
เออแล้ว
มื้อนี้มาช่วย บ่าวดำ
เออต้องขอบใจ
มาดำนาช่วยบ่าวดำมื้อนี้
ต้องขอบใจไอ้นั่นบ่าวตูน
เพิ่นบ่ได้บอกแล้วแต่อยากมาช่วยเพิ่นแหละช่วยหมู่แหล้วเนาะ
โห มาเห็นก็โหขึ้นมาไผโหเชียวโหเชียวมาแล้วมาแล้วคือ
คิดว่าแล้วแหละยังยังอยู่ยังได้ดำอยู่
ดีใจแล้วว่าดีใจแล้วกันเห็นกำลัง
<laughs>
มาผัดมาตอนมันใกล้สิแล้วห่วยว่า
อืม
คือประไผย่างมาพุ่น
แน่เฮาก็ขาเวียกเนาะ หาลุยให้มันแล้วใช่มื้อนี้
อ่า
บุกเลย
เบิ่งสภาพนี่แหละผ้าเมื่อนี่แหละนี่เบิ่งอ่ะเบิ่งฝนตกเมื่อคืนนี่อัน
อืม ตั้งตูบอยู่เลยเนาะ
ฝนตกเมื่อคืนนี่อันมันเป็นอันนั้นน้ำนะคือว่าผาบัดแล้วน้ำมันอยู่นะบัดนี้ฝนตกมาแล้วมันค้างค้างค้างเลยเอามีดเจาะยามันหัวเฉพาะผู้นี้
เพิ่นเอาเอื้อยเอาอ้ายมาอยู่นำหมด บ่มีไผอยู่เฮือน โอ้ได้เอื้อยแหล่
เดี๋ยวนี้ได้หมด นี่บ่ซื้อไปไป
นี่กะเฮา
ห้าพัน
ตอนนี้กำลังแปลงจักร สิไปทางทาง
ทางทางเมื่อ
ทางเมือ บ่มีทางออกบัดนี้มีแต่ทางเข้า <laughs>
มีทางเขา
มัน อัน
มีทางออกมีทางเขา
ถ้าพออันนั้น
อืม
ถ้าพออันนั้นคอยน่ะมันออกได้อยู่แล้วแต่มันยากผู้นั่นแล้วผู้เล่แล้ว
อืม อืม
อืมมันมีทางก็ต้องหามหีมาแต่บ้านระดับอันนั้น ระดับห้าร้อยอันแมตโอ้วันลักหนึ่งพอละเลย มันไม่ยากนะผู้นี้ช่วยว้าว
อืม
หามหีมาแล้ว
หามมาแต่พุ่นแล้วเนาะ
อืมคะแนน
ย่อยกมาแล้ว
คะแนนบ่ทาง
อุ้มมาแต่พุ่นแล้วแต่บ้านพุ่นแล้ว พอแห้งเนาะ ใครแน่นาสิแล้วแหละ
โอ้ยสองไห้
อืม
หน้าโบราณ
ยังนาสองไห้
เข้าแล้วหรือเข้า
หืม
เอาคุณพัวพี่
กินข้าวแล้ว กินแล้ว กินแล้ว
ถ่ายมาใกล้ๆ
กินแล้ว
บุกสิผ้า ทั้ง ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งอาบน้ำเราเดียว
บ่าวดำเอามันอยู่นานำ บ่มีไผเบิ่งเพิ่น
ชายอาเฮอไปแหลกบ้า
อืม
พังแล้วบ้า
ฮะ
มาพี่ยังมาทันเฮงเลย
นี่แม่เฒ่านี่
เด้แม่เฒ่าบ่าวดำมันนี่แม่เฒ่าบ่าวดำมันนี่
เมียลงดำหน้าเว้ยเอออันเดียวได้บ่ลุง
เรียได้
เดียว
ยัง
เฮ็ดได้สิได้พบได้พี่น้อง
ตาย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 
ดึงได้อยู่บ่
อืม
บ่เนี่ยป้าอันเก้าก็อันนั้นก็เคยบนพื้น
เฮ้ย
คือละพนะ ช่างเลยนางผู้หนึ่งบ่เป็นผู้หนึ่งเป็นอย่างนึง
อืม
มันสิล่มถึงไหหน้าเจ้าบ่ ตามลุงก่อน
มันเรื่องไหนให้น่ะให้น่ะก็คนเอา แรกแรกแรกใช่
กำลังสีดำเนาะ
ฮะ ไปวันคุยกันเลย
หว่านปุ๋ยอีกเลย
ยังไงหนึ่งนะผมผมไพ่แล้วแล้ว
สิหว่านปุ๋ยบ่นี่
มาถ่ายเอาเพื่อน
เอา
มาถ่ายเอาเพื่อนในห่างนี่
อันนั้น คอยสิไปหว่านปุ๋ยลงหน้าก่อนเพราะว่ายังไห้เดียวนี่ ต้องขอบใจหลายๆเด้ออันนั้นเบาตูนเบาลาวเพิ่นอันที่มาซอยเนาะเอาขอบใจทางเน็ตเอาขอบใจหลายๆอ้าวฝากติดต่อฝากติดตามในกดไลค์กด
ฝากติดตามด้วยเด้อ ฝากติดตาม
กดแชร์แน่
บ่าวดำทางช่อง
ยูทูบของเบาตูนลาวเออ
บ่าวตูน Channel อ่า
Channel
สิมีเรื่อยๆบ่าวดำอยู่ในช่องบ่าวตูน Channel
ที่มีบ่าวดำเสือดำอยู่ช่องบ่าวตูนอย่างเดียว
เนาะ อยู่ ตลอดอย่างเดียวเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
อืม อ้าวดำนาวัดพุย บ่าวดำวันพุย ได้ไอดอน ไอบ่าวดำ เราก็ดำนาเป็นได้เราได้จักให้แล้วดอน ได้จักให้เลย
เดียวนะ
ให้เดียวนี่
เดียวเช้ากับวัน
อืม
ต้องส่งไปแล้ว
เออทองถง
นี่สภาพเป็น
ดำไว้อยู่ที่ สุดยอดสุดยอดดำนาสวยน้องสวยนุ่ง
ยัง
พอ มีเหือมีแห้ง ดำซอยกัน คนโบราณ
เอาลืมใส่ปุ๋ยมาเช้าค่ะ
อืมลืมใส่ปุ๋ยใส่
ก็เลยมาใส่ทำหลัง
เห็นยังสูบยาบ่
บ่
บ่เนาะ อ่าดำดำดำสิมาดำซอยได้มื้อนี้ฮะ ดำซอยเจ้าได้มื้อนี้กล้าบ่นี่ฮะ
อืม
โอ้ คักเนาะ นี่ ไอ้ดอนเพิ่นสิดำนาเนาะเพิ่นก็ฮู้จักคือกันได้ดำนา โอ้ขอโทษขออภัยเสียงจักรบกวนเนาะ เพิ่นมาเอากล้ากล้าเพิ่นหมด ไปลุย อ่าดำ อันนี้เมียบ่าวดำกับแม่เฒ่าเพิ่น เด้บ่ดอนดำแล้ว
ไว
โอ้ได้เรื่องเว้ย ที่ห่าง พอดีพอดีเออทำนั่นแหละ เออเป็นอยู่เนาะดำเนาะ
โอ้
ขอแต่ช่างนะเนาะ
ว่ามือมาตรีทันหัว ว่าทีนั้นล็อกถึกน้องที่กกหนึ่ง
เป็นเลยได้เดี๋ยวนี้
ใส่ร้ายแนวฟาดสำคัญ ใส่น้อยแน่กกหนึ่งใช่
ยอด อืม
ตัดต่อ หน้าสมัยเลย เจ้าลืม
นาบดำเนาะนี่นี่พอเฒ่าไม่เฒ่าเพิ่นปั้นให้เนาะ เพิ่นก็ได้นา
หายดักก่อนเอ้ย
นาตัวเอง เพิ่นก็ได้รถรถไถคันหนึ่ง
ผู้ข่าวให้หน้าตะกร้าเอามีดอกแต่ว่าผู้อันนั้นผู้เฒ่าไม่เฒ่าปันให้
ดีแล้วมีให้มีนา มื้อนี้สิมาดำหน้าซอยเบาดำเนาะมื้อนี้เนาะ ซอยหมู่เฮาแหละ ช่วงนาคาเวียกบ่ได้มาซอยเพิ่น
ได้เนาะมาบัดมาถือสองหาที่ท้ายบัดมันบ่มีน้ำตะเบิดเด้ออีก โอ้ มันดำนาเป็นหมด อืม
ช่วงนั้นบ่ดำ เพิ่นค่าเวียกค่างานก็บ่ได้มาช่วยเพิ่น ก็เลยมาช่วยเอาช่วงนี้ซะ เฮาก็บ่ได้มีเวลา
โอ้ ตายมึงดำนามีน้ำตะเบิดเด้อ
ในเรื่องในเรื่อง ตักแล้วนี่
ใครแน่ฝนตกเสียเมื่อคืนเอ้ย โอนเป็นดำไวเนาะมันใครมีน้ำแห้งไว้ก็เนี้ยนี่
บ่ไหวนะ ธรรมดาคือหมู่คือคู่แหละ เฮาบ่เคยดำนะ
โอ้ลูกเอ๋ยแม่ก็เคยแต่เกิดเป็นคนก็เห็นไว้
อืม
ว้าท้าวคำพุยก็ดำหมดนะ
พอได้แล้ว
โอ้บาดอนก็ดำอีกดอน ดอน ทักทายด้วยนะสบายดีบ่ดิ สบายดีบ่เนี่ย
ถ่ายช่างผม
โอ้เด็กแนวขนาดการนุ่งเสื้อ
ไม่ถ่ายไปช่าง
ดำนาให้แล้วจะเป็นอะไรไปทายเฮ้ย
ชีวิตการเป็นอยู่เนาะนี่แหละชีวิตการเป็นอยู่
เด็กแนว
การดำไห้ดำนา ของเฮา ชาวไร่ชาวนา ดำนาบ่ดำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่ดำเด้อ ช่องนี้มีแต่มีมีสิมีแต่บ่ดำแหละอยู่นี่กับ
นี่เราขอสองคำมาก
กับข่อยนี่แหละบ่ตูนนี่แหละ
ช่องนี้สิมีแต่เบาดำกับอันนั้นเบาตูนตูนเบาลาว สิได้ อัดคลิป ลงตลอดเนาะ
มีหยังก็ติดต่อหาหาบ่ตูนเด้อเด้อ
สิได้
บ่ตูนบ่ดำนี่แหละ
อืม มีหยังติดต่อหาเบาตูน <coughs> แล้วก็
เอาพี่น้องเนาะ
ฝากช่องนี้ไว้ในดวงจิตดวงใจของพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ฝากติดตามหลายๆในเด้อเฮาก็ยังบ่ผ่านกฎอยู่ อย่าให้ฮอด พันไว้ๆเนี่ย คนติดตามก็
อืม
ฝาก ไลค์ฝากแชร์ฝากชม ฝากเบิ่งเป็นกำลังใจให้ พวกเฮาเลยเนาะ
ขอให้ท่านผู้ชมเพิ่นจงติดต่อติดตามเนาะ ให้ได้จัก พันคนพอให้ได้อันนั้น ผ่านกฎของการเล่น
YouTube
YouTube เนาะ
อืม
เพราะว่าคันบ่ได้พัน คนติดตามอาจสิบ่มี อาจสิบ่ผ่านกฎเนาะ
อืม
อาจสิแบบยกเลิกก็ต้องฝากติดตามเนาะ ต้องให้ ขอแรงใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราแหละเนาะ
อืม
อ้าว
เอาท้ายชุดนี่ขอขมกขอบใจ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
อืม
สวัสดี